ชัย อ.กิจเกษมครับ นักมวยฝ่ายน้ำเงินนี่ดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชครับ นักชกมุมแดงครับนักชกวัย 18 ปีจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ เพชรศิลป์ชัย อ.กิจเกษม มีชื่อจริงว่านายโสรสรสนูครับแค่นานๆทีจะเจอนักชกจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ในไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับนักชกจากแดนใต้ ปีนี้อายุ 18 ครับฟิตซ้อมอยู่ ที่ค่าย799ครับ มีเสี่ยเอ อ.กิจเกษมเป็น ทีมงานผู้สนับสนุนครับ เพชรศิลป์ชัยนี้ชกมาทั้งหมด 50 ครั้งชนะ 40 แพ้ 7 เสมอ 3 ครับ 3 ฟอร์มหลังก็มี ชนะดากอนบอลเอนนี่มวยไทยที่นครศรีธรรมราชครับชนะน็อกยก 4 กิติศักดิ์สอเดชพันธ์ที่บุรีรัมย์แล้วก็ฟอร์มล่าสุดก็ชนะคะแนนมรดกไทยบางกอกอะไหล่ยนต์ครับที่เวทีมวยรังสิตครับ วันนี้เพชรศิลป์ชัยจะพบกับดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชครับ นักชกจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดนครราชสีจังหวัดบุรีรัมย์ครับโนนดินแดงครับ ดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชปีนี้อายุ 16 ปีครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาโคราชครับ มีคุณประเสริฐบุญเทสุขเป็นผู้สนับสนุนครับมีโชคทวีโรงเรียนกีฬาโคราชเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ชกมาทั้งหมด 50 ครั้งชนะ 30 แพ้ 19 เสมอ 1 ครับ ฝากผลงาน 3 ฟอร์มหลังด้วยการชนะคะแนนเพชรนครตัวบัวมาศที่ราชดำเนินชนะน็อกยก 3 ราชาโชคอาศึกมวยไทยที่นครราชสีมาและก็ฟอร์มหลังสุดครับแพ้น็อกยก 4 เพชรลำยมสอศาสตราครับที่นครราชสีมาครับ
ครับนี่คือข้อมูลของนักมวยทั้งคู่นะครับ คู่ที่ผ่านมานี่ก็สนุกดูเดือดทีเดียวมาดูคู่นี้ครับ ในพิกัด146 ปอนด์ เรียกได้ว่าหนาปึกเลยนะครับทั้งมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงิน นี่ก็ลีลาการรำไล่ไหว้ครูครับของทางด้านเพชรศิลป์ชัย ก็เป็นลูกหลานจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ เมืองท่องเที่ยวเลยทีเดียว ดูแล้วเนี่ยแม่โอกาสที่ มีนับมีน็อกก็พอสมควรนะครับคู่นี้ โดยความที่เป็นมวยตัวใหญ่ด้วย ก็อย่าลืมนะครับรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับก็สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ เวลา 17:30 น.ครับผ่านทางช่อง JKN สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับได้แก่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้คะแนน3ท่านนะครับมีกรรมการธีรวุฒิศรีละครกรรมการธงชัยทองเสวกและกรรมการอรัญนุชกลางครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 แล้วนะครับ คู่ที่ 2 ผ่านไปนี่ดูเดือดเร้าใจเลยนะครับ ก็เป็น number one ย้ำแค้นคนหลังเขาไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ 3 ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ครบยกสูงเลยนะครับเพราะว่าเป็นมวยยักษ์ครับ กรรมการด้านล่างจะได้โชว์ใบคะแนนหรือเปล่าครับกรรมการธีรวุฒิกรรมการธงชัยและก็กรรมการอารันครับ 146 นะครับเพชรศิลป์ชัย อ.กิจเกษมครับใช้สีเสื้อของ พี่เอนะครับ อ.กิจเกษมครับ ส่วนดินดำก็อยู่กับอาจารย์จุนะครับ พดุงศักดิ์ลักษัตริย์นะครับ สำหรับโรงเรียนกีฬา โคราชนี่ก็ส่งนักมวยดังๆนี่หลายคนครับมาทำการแข่งขันอยู่ในสายงานของทีมงานเพชรยินดีครับ เอาละครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับเรียกทั้งคู่มาย้ำกติกาแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวครับอย่ากระพริบตาครับคู่นี้มวยใหญ่ครับ
มาครับมาว่ากันเลย ครับ มวยใหญ่นี่ต้องดูให้ทันครับอาวุธแต่ละลูกนี่หนักหน่วงรุนแรงครับ อ้าวครับแหมทักทายไปก่อนครับ เขี่ยเบาๆครับเตะขวาไป ดินดำยังใจเย็นครับนักชกรุ่นน้องครับ16 กับ 18ครับมุมแดงในอายุ18น้ำเงินใน16ครับ ภูเก็ตเจอกับบุรีรัมย์ครับ
ถือว่าฟอร์มเนี่ยไม่หนีกันนะครับ ยกแรกนี่ก็อาจจะต้องอุ่นเครื่องกันหน่อยฮะแต่ว่าถ้าหากว่าโดนอาวุธเนี่ย โอ้โหมีโอกาสที่จะ จบแบบไม่ครบยกเลยครับ ขยับเข้ามาดินดำ ดูแล้วน่าจะเป็นมวยที่ชกสนุกแหละครับ เขี่ยกันไปเขี่ยกันมาอยู่นะครับในช่วงต้นๆ
แล้วก็แจ้งกับหัวหน้าคณะทั่วประเทศไทยนะครับใครอยากจะส่งนักชกนะครับมาอยู่ในครอบครัวเพชรยินดีครับ ก็ติดต่อทีมงานเพชรยินดีได้เลยนะครับจะติดต่อเสี่ยโบ๊ทโดยตรงก็ได้หรือจะเป็น คนประกบมวยในสายงานของเพชรยินดีครับไม่ว่าจะเป็นพี่นัทเพชรยินดีณัฐินพพิรันนะครับพี่อึ่งอุบล ครูออสบัวใหญ่พี่ปรีชานะครับพี่น้อยบ้านโป่งมา หลายต่อหลายท่านนะครับก็ inbox มาได้เลยครับว่าอยากจะชกมวยในสายงานของเพชรยินดีครับก็จะประกบมวยทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับ โดยเฉพาะวันจันทร์นี้นี่มีไฟหยุดโลกด้วยนะพี่น้อย
ครับผม
ที่เพชรยินดี พี่เดียเกียรติเพชรจะเยือนเพชรยินดีทอล์กครับในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับ
มาคนเดียวเริ่มมี
มีพี่แชมเปี้ยนด้วยไง
อ้าวนี่ครับ
มีพี่แชมเปี้ยนด้วย
วันนั้นก็ต้องเสริมเก้าอี้หนึ่งที่นะครับปกตินี่
ถูกต้อง
<laughs> 3 ท่านวันนี้ก็เป็น4ครับ
ครับ
ไฟพิเศษครับ
นะก็ติดตามกันได้นะครับเพชรยินดีทอล์กครับไลฟ์สดผ่านเพชรยินดีมวยไทยครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แหละครับในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจเพชรยินดีมวยไทยก็กดติดตามได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับวงการมวยแล้วก็แลกมวยกัน นำสิ่งดีๆมาสู่แฟนมวยครับอ้าวแล้วครับแหม พูดไปไม่ทันขาดคำครับบนเวทีต่อครับ
ข้างบนเนี่ยนำอาวุธใส่หน้ากันแล้วครับ ดูแล้วก็ยังใจเย็นกันอยู่ฮะในยกแรก ก็ค่อยๆหาจังหวะนะครับอุ่นเครื่องไปก่อน
ถ้ามุมแดงนี่มองจากมุมนี้นี่ หน้าคล้ายๆพระเอกหนังไทยสมัยก่อนเลยนะครับ
วินัยไกรบุตร
ดูจอนคือทรงผมแล้วก็คือรูปหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกับพระเอกสมัยก่อนนะครับ
นี่ ใช่ครับพี่มากครับพี่มากครับพระเอกเรื่องนางนาคนะฮะวินัยไกรบุตรนี่ครับหน้าตาคมเข้มครับ จัดว่าถ้าไม่ชกมวยนี่ก็คงจะไปแสดงหนังได้ก็พอได้ครับ
พอได้เลยครับ
<laughs> มาแล้วครับเตะขวาจากดินดำ ทักทายเจ็บๆครับนานๆมาทีแต่มีลูกหนักครับดินดำ
ครับดูวงในบ้างครับในช่วง ยกแรกครับท้ายๆ ก็ยังครับเดี๋ยวกลับมาตามมาต่อนะครับพักครู่เดียว
จะแรงกว่ากันครับมวยยักษ์นะครับ446 ปอนด์ครับ ก็อยู่ในพิกัดประมาณเวลเตอร์เวทนะครับ มวยไทยอาจจะมีไม่เยอะนะครับในรุ่นนี้ก็ต้องเป็นชุดนู่นเลยครับพวกฤทธิ์เทวดาพวกเพชรมรกตนะครับถ้าน้ำหนักนี้นะครับ
ก็ถือว่านี่คืออนาคตที่จะนำไปต่อกรกับนักชกต่างชาติครับ วัยรุ่นวัยทีนครับ16 17 18น้ำหนักขนาดนี้ก็ถือว่าอนาคตนี่คงจะไม่อยู่แค่นี้ครับ
ครับก็ยก2นี่พยายามที่จะออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วนะครับ ทางด้านเพชรศิลป์ชัยเนี่ยเตะขาไปดินดำแม่ แย่หมัดแย็บมากระตุกมาครับไม่ลง ก็ยังพยายาม จับกันอยู่แล้วครับ ยังไม่มีจังหวะออก
นี่ครับ ชิงวงในสอดในไล่แขนหาเหลี่ยมปล้ำครับอ้าวเตะขวามา เพชรศิลป์ชัยครับ ดินดำขยับโยกเข้าไปหาครับค่อยๆเดินครับ เดินสีสัวไม่ได้ครับเป็นนักมวยเชิงสูงด้วยกันทั้งคู่ นี่ครับดำดำอ้าวเตะขวาพัดนอกเข้าไปครับ หันไปที่บริเวณขาซ้ายครับ
คู่นี้อาวุธโอ้โหเสียงดังฟังชัดจริงๆครับ แกเตะกันแต่ละทีนี่ตุบตับตุบตับเลยครับ รุ่นใหญ่แล้วครับพอออกแล้วโอ้มามีหลายท่าด้วยนะครับดินดำ
ก่อนจากนี้มีถีบส่งทางด้านดินดำ เพชรศิลป์ชัยเตะขวาโอ้ลูกนี้มีจิ้มขวาเตะขวาตามโอ้ลูกนี้มาเป็นชุดครับเพชรศิลป์ชัยดินดำนี่เปิดตำราตั้งรับไม่ทันครับรับไปหลายดอกครับ
แต่ว่ามีศอกสวนก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ทางด้านดินดำก็ยังใจอกใจเย็นครับคู่นี้ ดูแล้วเนี่ยเป็นมวยใหญ่ครับแล้วก็อาวุธเนี่ยคุณภาพครับเตะขวาไป ดูแล้วก็ยังคงหาจังหวะเจาะกันอยู่ครับ ขยับเดินเข้าไปครับเพชรศิลป์ชัยแม่พยายามเน้นไปที่ขาซ้ายครับของทางดินดำ
นี่แหละครับพยายามเช็คช่วงล่างอ้าวเสียบซ้ายเสียบขวาได้มาคนละดอกครับสอดในหาจังหวะเสียบซ้ายมาดินดำเสียบขวาอีกนี่ครับเป็นดินดำที่ขยันแทงกว่าครับกรรมการเข้ามาเบรกเกมครับ
เนี่ยก็ ค่อยๆขยับเข้ามาอีกครับดินดำ นี่ครับประสานแข้งต่อยหมัดแม่ไม่โดน โอ้ถือว่าออกได้หวาดเสียวเลยครับ
อาวุธมวยใกล้เคียงกันมากนะครับคู่นี้ ถึงจุดนี้นี่ก็ยังมองไม่ออกแล้วครับว่าใครมีภาษีดีกว่ากันครับต่อยขวาไปทีหนึ่งครับดินดำ
นี่ครับใครแพ้ชนะคู่นี้ต้องดูกันยาวๆครับ ต่างฝ่ายต่างพร้อมใจแลกครับทรงมวยคล้ายๆกันอ้าวเตะขวาฮะโอ้ยขวาก็ยังวืดวาดก็เอาแล้วครับ ไปหาความชัดเจนต่อในช่วงปลายยกที่2ครับ
ครับขยับเข้ามาดินดำเกาะใน เขาเรียกว่าเกาะกินเวลาครับอ้าวมีกระตุกเหลี่ยมด้วยครับ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาครับลูกนี้
เพชรศิลป์ชัยแดงดินดำน้ำเงินครับ
มาแล้วครับยกที่3ครับครึ่งทางของการแข่งขันเปิดฉากมาในดินดำเดินเข้าหาครับ โจมตีก่อนชิงเดินชิงทำอ้าวเตะขวามาจาก ด้านมุมแดงครับเอาแล้วครับโอ้ยตับศอกขวาเข้ามาครับดินดำแม่เกือบได้ครับลูกนี้เอาครับ เล่นของมีคมยกนี้ทางด้านดินดำ
โอ้เริ่มใส่หนักแล้วนะครับตอนนี้ เพชรศิลป์ชัยครับโดนจัดหนักแบบนี้ครับจะอยู่ได้หรือไม่ ยกนี้เนี่ยดินดำมาเปิดเกมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าต้องการที่จะ ใส่หนักๆครับเอาครับและแข้งการแข้งขวาของเพชรศิลป์ชัยก็คืนมาเหมือนกัน
ก็อยู่ห่างไม่ได้แหละครับดินดำเพราะว่าเพชรศิลป์ชัยนี่จังหวะฝีมือวงนอกเก๋าเลยครับ เตะล่างทักทายไปก่อนนะครับขยโยกเข้ามาครับกาสูงถีบซ้ายแข้งขวาหลุดไปครับเพชรศิลป์ชัย
พลาดเป้านิดนึงครับเพชรศิลป์ชัยดินดำตอนนี้ชิงโจมตีก็ดูว่าทำได้ดีเรื่อยๆครับอ้าวสับต่อขวามาลูกถังป่าจากดินดำครับเตะขวามาอีก เพชรศิลป์ชัยตอนนี้ใจเย็นไม่ได้ครับต้องเดินเข้าหาดูว่าใครเดินคนนี้ดูว่าทำได้เปรียบครับครับเดินหน้าแล้วทำได้ดี
เริ่มตั้งเกมสู้เหมือนกันนะครับเพชรศิลป์ชัย แต่ว่าเข้าไปเนี่ยก็ยังเข้าไปโดนอยู่ แววตาเนี่ยดูมุ่งมั่นทีเดียวครับวงในเอาครับศอกของดินดำ เพชรศิลป์ชัยขยับเดินครับต่อยหมัดแม่โดนเข่าอีก เดินเข้าไปเอาแล้วครับแม่มือตกเอาแล้วครับบวกหมัดบวกหมัดครับ
โอ้โหแรกแบบนี้ครบยกหรือเปล่าครับต้องจับตาดูครับอยากลิบตากับมวยคู่นี้ ต่างฝ่ายต่างมีของมีคมลูกนี้ครับได้มาคนละดอกคนละชิ้นคนละอันครับเอาแล้วครับ ปากหลักรออยู่กลางเวทีดินดำเตะขวาเข้าไป เพชรศิลป์ชัยยังใจเย็นครับเตะขวาขึ้นมาเอาแล้วครับเอาคืนทันที
วัดดวงวัดใจแล้วครับแบบนี้ ไม่รู้แหละครับว่าใครจะโดนอาวุธแม่ไม้มวยไทยเต็มเต็มก่อนกันแหละครับแข้งขวาของดินดำเพชรศิลป์ชัยแข้งขวาคืนมาเอาละครับใครอยู่ใครไปครับ หมัดไปก็โอ้โหคืนด้วยแข้งเลยครับ
จังหวะที่ดินดำนี่ก้มลงไปต่อยครับโดนแข้งขวาขึ้นมาจากเพชรศิลป์ชัยเพชรศิลป์ชัยไล่เข้ามาครับอ้าวแล้วไล่จี้ได้ต้อนโอ้ตรงนี้ดินดำนี่เริ่มจะเสียกระบวนครับ
ช่วงปลายครับเป็นเพชรศิลป์ชัยครับที่ พยายามไล่ต้อนคืนบ้างครับหลังจากที่ต้นครับหมัดครับเต็มเลยครับ โอ้โหบวกเรียบร้อยเลยครับเต็มหมัดเลยครับโอ้โหดูครับ โอ้หมัดของเพชรศิลป์ชัยครับหมัดขวา เต็มหน้าเลยครับสุดท้ายครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปครับ โอ้โหดูครับ ต่อยเต็มหน้าเลยครับ นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับเพชรศิลป์ชัย อ.กิจเกษม โอ้ถือว่าเป็นหมัดที่